เนี่ย
เหี้ย
40-0
สองอะไรเนี่ย เอา
Don't go off half-cocked.
42-0เอา43ดิ แม่งอายุไหมเนี่ย
กูนั่น
ร้านเขาทำไมเนี่ย
มันรีบตีป้อม
ไม่นับไอ้สัตว์มึงพาป้อมอย่างนั้นนะหัวควย
ข้างในเป็นไงไอ้พงษ์
รถปิดแล้วแต่เรามีพอมแพมพอมแพมอ่ะ
งั้นเอานะบ้านเคลียร์ก่อนไป คิวเราเอานะบ้านเคลียร์ก่อน
User in your channel timed out.
คิวเราปิดแล้วป่ะโอเคไปเอาให้เคลียร์ให้พันเติมไปแล้วกัน พงสั่งหน่อยเว้ยเฮีย โอเคเดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินเข้ามาเดินเข้ามารวมตรงบากิเดียรวมตรงบากิเดีย
User entered your channel.
มารวมตรงบากิเดียฮะ เร็วเลยจะทะลักแล้ว โซน NA แตกแล้วดันเข้ามาดันเข้ามาดันยัดยัดยัด ทางแล้ว โถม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 ทางแล้วชูราโดดจำหน่อย จับแรงมาเล่นตรงนี้แหละ
เดินผ่านตรงๆก็ทะลุแล้วบ้าน
ถอยขยับแรงมาดิ สู้ไม่ไหวนะเว้ยเยอะกว่าโอ้โห เล่นขยับโซนแบบนี้แหละเรื่อยๆไปบ้าสู้ โดนจับโดนจับ เนี่ยอย่าพยายามเดินเข้าไปตายดิวะ ซอก็ยืนหลังนะฮะ skill มัน7x7 skill หาย3ช่อง เดินผ่านหน้าบ้านมา แอด ถ้ามัน
แอดตายแล้ว
โดดจับหน่อยดิโดดจับหน่อยโดดจับหน่อย ยืนให้จับสบายๆเลยอะ มุมเมิมก็ไม่มี